ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ ระลึกถึงหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ็งเพ็งพาพา หาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ็งเพ็งพาพา หาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ็งเพ็งพาพา หาหารือรือ